เดี๋ยวมาด่า
อันนี้ไม้ใครอ่ะ
ของพี่กุ้งเอง
ว้าว
นะ อาทิตย์นั้นน่ะที่บอกว่า
หลบกระสุน
อะไรอ่ะ
หลบกระสุน ไอ้เหี้ยหลบกระสุนสัสๆเลยอ่ะ
เขาลืมเขาลืมเขาลืมนัดกันเหรอมีอะไร มีอะไร ไม่เห็นน่ะ
ที่ไหนเนี่ยเงยหน้ามาไม้เงยหน้ามา
ไม่ทันได้เห็นเลย
หลบกระสุนที่สุดอะเมื่อกี้
หนึ่งสองสามสี่พี่เคนหก สองหนึ่งสอง พี่เคน จ้ะ โอนได้เลยนะ
บายบาย โทษที
บ๊ายบาย
อืม อืม โอ้ อุ้ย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 ทุ่มเทสุด
ตีแค่นี้พอ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นครับ
ของพี่เอง
หมดแรงเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับโอนนะครับ
หกเกมค่ะ
ครับ
สองร้อยสิบสองค่ะ
ครับ ไม่ค่อยได้มาตีมาตีทีไม่มีแรง
จริงค่ะ ถ้าไม่ค่อยตีมันจะเป็นแบบ
อืม อืม
เหมือนเราจะเพลียๆหน่อย
อืม
โอ้โหมันรู้อีก
สองร้อยสิบสอง
มันรู้เขาว่า
เอ้ยเล่นมุกกับทุกคน
นาราคุง
มิสแนนค่ะสองร้อยสิบสองบาทหกเกม
โอเค นี่นะครับ
มิสแนน ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ
เอาเลยพี่เอาเลยครับ
ใครนักกีฬาโอลิมปิกเหรอ
ใช่
ไม่ได้ยืดค่ะ เจ็บ
อ้าวเรียบร้อย
ปวด ใช่ปวดแล้วเนี่ย มันเป็นนะถ้าไม่ยืด ไม่ยืดไม่วอร์มแล้วลงไปเล่นเลยมันจะเจ็บ
เรียบร้อยเลย
ผมว่าผมยืดน้อยไปหน่อยมั้ง
ใช่ค่ะพี่ หนูไม่ได้ยืดก่อนเล่นนะ เล่นเสร็จก็ต้อง warm down ด้วย
ผมถ่ายไว้หมดนะพี่
มันควรจะมันควรจะ warm ยังไงบ้าง warm down
warm down ก็ยืดแขนขานี่แหละค่ะถูกแล้วที่เราเล่นไปเอว
อืมแต่วันรุ่งขึ้นจะเดินขึ้นลงบันไดเจ็บ <laughs> จะทรมานเวลาลงบันได
เห็นท่าเสริมแล้วคิดถึงพี่ซันเสิร์ฟเหมือนกันเกิน
ทำไมอ่ะ ใครนะ
พี่เจพี่ซันท่าเดียวกันเป๊ะ
พี่เจกับใครนะ
พี่ซัน
อ๋อ
เสิร์ฟแบบก๊อปกันมา
เป็นเพื่อนกันไง
เพื่อนน้องกันนะพี่ เจอกันเขาเข้ามาฝึกงานพร้อมผม
เคนน่ะไปลงได้นะ
ฮะ
เคนไปลงมือไปลงแข่งมือบีจีนะเคน
ผมอะนะ
อืม
ผมจะรอดเหรอพี่
เอ้าลงเอาประสบการณ์พี่ยังไปลงบีจีเลย
เออนั่งแถวนี้เจ็บ ผมว่าผมยังไม่นิ่งพอคนเยอะๆผมไม่ชิน ผมได้บันทึกไว้หมดแล้วใช่ไหม
นิดเดียว สามสี่ สามสี่ห้า มีออนไลน์ด้วย เฮ้ยเกือบได้ trick shot ได้ท่าหมูเด้งแทน สวยมาก โอ้โห
ทางมันแคบแล้ว มันไม่ให้ทางเราเลย
เขาเรียกมือไวใจเร็ว
ไม่ ไม่ให้